กลับมาติดตามอีสานเช้านี้กันต่อค่ะ เดี๋ยวสิพาคุณผู้ชมไปเบิ่งเรื่องของภัยอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้ากันแน่ค่ะ โดยช่วงนี้ก็คือบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่นเฮ็ดขึ้นเพื่อให้เด็กเล็กเด็กน้อยรวมถึงคนทั่วไปนี่เข้าถึงได้ง่าย บ่ว่าสิเป็นเรื่องของรูปลักษณ์กลิ่นต่างๆนะ ออกมาเฮ็ดเขาเรียกลักษณะคล้ายๆกับบุหรี่ทอยนะ ตรงนี้ก็คือสามารถพกพาได้ง่าย รูปร่างสวยงาม สามารถที่จะพกไปเล่นไปโรงเรียนได้นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่ามีความแตกต่างจากบุหรี่ทั่วไป เฮ็ดให้เด็กน้อยและเยาวชนนี่เข้าถึงได้ง่าย ต้องกระตุ้นนะคะ เรื่องของการเตือนภัยในสิ่งนี้กันแน่ เดี๋ยวไปติดตามจากรายงานค่ะ
ค่ะก็สำหรับปัจจุบันนะคะ ปัญหาของบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่กับผู้สูบนะคะ หรือว่าบุหรี่มือหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราต้องรู้จักเรื่องของบุหรี่มือสองแล้วก็บุหรี่มือสามนะคะ บุหรี่มือสองเนี่ยก็คือผู้ที่ได้รับควันบุหรี่ในบริเวณเดียวกันนะคะ แล้วก็บุหรี่มือสามเนี่ยก็คือผู้ที่ได้สัมผัสนะคะ สารที่ตกค้างจากบุหรี่นะคะ ถึงแม้ว่าผู้สูบเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในที่นั้นแล้วนะคะ แต่ว่าควันบุหรี่แล้วก็สารพิษต่างๆ ที่มันตกค้างอยู่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะ โซฟาในรถนะคะ ก็สามารถส่งผลกระทบต่อเด็กได้นะคะ โดยผลกระทบที่ส่งถึงเด็กเนี่ยนะคะ ก็คือควันบุหรี่เนี่ยมันก็จะมีนอกจากไอน้ำนะคะ มันก็จะมีสารเคมีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารโลหะหนักนะคะ สารเบื่อหนูนะคะ หรือว่าสาร particle เล็กๆนะคะ ที่เข้าไปสู่ทางเดินหายใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของเด็กเลยระบบแรกนะคะ ก็คือระบบทางเดินหายใจเนาะเด็กเนี่ยมีโอกาสทั้งมีผลต่อทางเดินหายใจระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะคะ ระยะสั้นเนี่ยก็คือทำให้มีเรื่องของหอบหืดนะคะ แล้วก็ภูมิแพ้ที่กำเริบนะคะ บางรายเนี่ยอาจจะเกิดภาวะอักเสบของทางเดินหายใจ หรือที่เรารู้จักกันในโรคอีวาลีนะคะ หรือระยะยาวเนี่ยก็จะทำให้สมรรถภาพทางปอดเนี่ยลดลงนะคะ รวมถึงเกิดเรื่องของมะเร็งปอดได้ นอกจากนี้เนี่ยยังส่งผลกระทบต่อระบบประสาทนะคะ เด็กเนี่ยอาจจะมีเรื่องของสมาธิสั้นนะคะ ความจำไม่ดีนะคะ แล้วก็มีเรื่องของภาวะซึมเศร้าที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะบุหรี่มือ 3 หรือว่าเด็กที่ได้รับควันบุหรี่ในบ้านเนี่ยก็คือยังพบว่ามีผลกระทบทำให้เกิดในเรื่องของโรคไหลตายนะคะ พบได้นะคะ หรือว่า ทารกที่อยู่ในครรภ์คุณแม่ที่มีเรื่องของการสูบบุหรี่ไฟฟ้า หรือว่าบุหรี่เนี่ยก็ทำให้มีเรื่องของคลอดก่อนกำหนดนะคะ หรือว่าน้ำหนักตัวน้อย อันนี้ก็พบได้เช่นกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หมอก็อยากฝากถึงผู้ปกครองทุกคนนะคะ ที่มีบุตรหลานนะคะ มีลูกมีหลานอยู่ในบ้านนะคะ ปัจจุบันเนี่ยบุหรี่ไฟฟ้ามันคืบคลานเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นแล้วนะคะ เด็กเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพิษสงมันไม่ได้น้อยเลยนะคะ ไม่ได้แตกต่างจากบุหรี่มวน และทำให้เด็กเนี่ยมีโอกาสติดที่มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมออยากจะฝากไว้ว่า 1 ให้เรารู้เท่าทันนะคะว่ามันมีอันตราย2เนี่ยก็คือพยายามป้องกันนะคะ ไม่ให้ลูกหลานของเราเนี่ยเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้านะคะ 3 ก็คือช่วยผลักดันแล้วก็รณรงค์นะคะ ให้เลิกบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็บุหรี่มวนค่ะ